เสร็จหรือยังไก่เสร็จหรือยัง
ต้องได้เช็ด
ไก่สีอย่างน่ะ
สีแดง
ไก่สีแดงแล้วปากมันสีอะไร
ครับ สีเหลือง
ปากสีเหลือง
ครับ
แล้วตามันสีอะไรอ่ะ
ปลาสี สปลาสีฟ้า
ตาสีฟ้าอู้ไก่ฝรั่งตัวนี้ไหม แม่นว่ามันไก่ฝรั่งวะ
มาแมน
เอ้าไก่หยังขนาดคือที่ตาสีฟ้า น้ำอ่างเขาคุณนั่นเลยเขาอยู่ เฮ้ยเปิดจิมเปิดไว้สั่นละ เสร็จหรือยัง
บ่ทันได้เช็ด
โอเคโอเคให้ระบายให้เสร็จ เสร็จแล้วบอกไอ้ลุงนะ
ครับ
คือไก่ปูเถาเลยอ่ะไก่สีแดงอ่ะ
เฮ็ดให้ไหนมันเรียบร้อยก่อน
โอเคโอเค เออเดี๋ยวจะเอาไป
เอ๊ะ
เสร็จหรือยัง
เสร็จแล้ว
เอาแล้วปากมันไม่ระบายเหรอ ปากมันสีอะไร
สีเหลือง
ปากสีเหลืองแล้วตามันสีอะไร
สี บามัน ไก่น้อย
ไก่น้อยไก่น้อยตาสีหยัง
ตา สี ดำเขาเห็นแล้ว
ตาสีดำก็เฮ็ดแล้ว
ครับ
เอาเฮ็ดไปเอา
รับตาให้มันเรียบ
โอเคโอเครับตารับตา เขียนหนังสือก็ให้หมู่ยากเว้ย ว่านี่ไหม เสร็จหรือยัง
ไม่ใช่เช็ด
<laughs> ไก่ตัวนี้สีหยัง อภอด
สีเหลือง
เอามันคือบ่สีคือแม่มัน มันคือเป็นสีเหลืองมันคือบ่สีแดง เป็นหยัง มันเป็นไก่น้อยบ่มันเลยสีเหลืองบ่
ครับ
โอ้ ตัวดอกเว้ย ดูได้หรือยังนี่ ฮะ
ฮะ
ดูได้หรือยัง
ดู ดู บ่ทันได้
<laughs> ดูบ่ทันได้โอ้ยเบิ่งยากเว้ย
เรียบร้อยไม่ใช่จะเรียบร้อยไม่ใช่เรียบร้อย
โอเคโอเค เบิ่งก็บ่ได้เว้ย ระบายสีจั่งใดหมุนสมุดอ้อมอยู่บัดนี้ ดูได้หรือยัง
บ่ ท่านได้ ดูบ่ท่านได้ดู
บ่
ลงบ่ท่านได้ดู
บ่ทันได้เสร็จ
เขาหลังพ่อเห็นภูเขา ก่อนเด้อ
ภูเขาสีหยัง
ภูเขาสีนี่เป็นภูเขาล่อง
นั่นแหละภูเขาสีหยัง
สีแดง
โอ้ยภูเขาหยังสีแดง
นี่ก็เป็นสีแดงจ้ะ
<laughs> เถียงอีกวะภูเขาหยังสีแดงอ่ะ
สีแดงมันก็เป็นสีแดงด้วยเดียว
เอ้าก็ยังมาถามว่ามันชื่อภูเขาหยังสีแดง หึ
อายบ่รู้
อ้ายบ่รู้อ๋อโอเคโอเค ระบายเสร็จหรือยัง
บ่ทันได้เขียน
เอาแล้วมื้อใดสิได้เขียนน่ะกอไก่อ่ะ
เขียนแล้ว
ไหน
นี่
ไม่ใช่อันนั้นระบายสีตัวน่ะ เขียนข้างในแหมเขียนตามเส้นแหม
เขียนบ่ทันได้เรียบร้อย
เออเอามาลุงมีพาเขียน
หลวงพ่อเขียนเองก็ได้
ง่ายที่เขียนเองวะ
ครับ
โอ้ เขียนเออให้ลุงเบิ่งนำ